ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
สวัสดีครับผม ชื่อว่า ภูมิลานะครับก็ จากม.6/2 ชื่อจริงชื่อธนพลศรีวงศ์นะครับ ก็ผมอยากขอโทษพวกมิตรทั้งหลายนะครับที่ผมเคยเป็นคนเลว เคยหนีเรียนเคยไม่ตั้งใจเรียนและเคย ทำไม่ดีกับเมีย และ มิตรจงจำคำผมไว้ ถ้าเกิดไม่มีมิตรในวันนี้ก็คงไม่มีพวกผมในวันหน้าหรอกครับ ต้องขอบคุณมิตรจริงๆนะครับที่ คอยสอนคอยให้ ความ มิตรก็เหมือนแม่คนที่สองของผม แล้วก็ ครั้งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกมิตรว่า ผม รักมิตรทุกคนครับ
สิ่งที่ผมเขียนขึ้นมา และจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ผม คิดมันออกมาจากใจจริงๆครับ บอกได้เลยว่าคุณครูโรงเรียนนี้ ไม่ได้มาแค่สอนหนังสือนักเรียนเท่านั้นเขายังคอย อบรมบ่มนิสัยคอยขัดเกลาจิตใจ ให้ พวก ผมนั้นเป็นคนดีให้ได้ แต่ ไม่ว่าเราจะทำผิดสักกี่ครั้ง ครูเขายังคอยให้โอกาสให้อภัยเรา หลายคนอาจจะเห็นว่าผมมองอะไร ผม มองกระดาษแผ่นนี้ครับ ถ้า อาจจะเห็นว่าผมลอกคนอื่นมา ไม่ใช่ครับ ผมทำมันออกมาด้วยใจจริงๆครับ
สวัสดีครับผม นายทวีชัชวาลวงศ์ครับ จะมาพูดความในใจ ก็ในเวลา6 ปีที่ผมได้อยู่โรงเรียนนี้มาครับได้มีทั้งความสุขความทุกข์ ความทุกข์ก็ โดนดุด่าว่ากล่าวจากคุณครูมามาก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกฎระเบียบ ที่ผมไม่เคยทำตามครับ ครูก็ทำโทษผม ว่าผมด่าผม ผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เมื่อก่อนผมอยาก รีบจบออกจากโรงเรียนนี้มากครับ จะได้ทำตามอิสระของผมไม่ต้องมีกฎระเบียบมีใครมาบังคับผม และคุณครู ที่ผมต้องทำตามคำสั่งทุกอย่าง แต่พอผมมาอยู่ม.6 นี้ ผมก็เพิ่งรู้ว่า ซึ่งมันอาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เวลาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ที่โดนครูดุด่าว่ามา ทำให้ผม ได้รู้ ว่าครูทั้งเหนื่อยทั้งท้อ
สวัสดีครับ ผม สันติสุข เป็นตัวแทนห้องม.6/3 ผมว่าโรงเรียนนี้ มีคุณครูคอยบังคับ ให้ทำตามกฎระเบียบ แต่ผมก็ มันไม่ยากสักเท่าไหร่ครับ คุณครูทำตัวดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะ มีคุณครูครับ ผมว่านะกฎระเบียบอะก็ไม่มีใครชอบเท่าไหร่หรอกครับ แต่ ผมอยู่ ร่วมสังคมนี้ได้ก็ กฎระเบียบเหล่านี้ครับ
นับตั้งแต่ที่ผมได้เข้ามาเรียนในมารีนี้ ก็ทำให้ผมได้เจอกับเรื่องดีเรื่องร้าย ทั้งความสุขและความเศร้า แต่สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากที่สุด คือการที่ผมได้เจอมีตครับ มีตเป็นได้ทุกอย่าง มีตทำได้ทุกอย่างสำหรับพวกเรา มีตเป็นผู้ให้ความรู้ มีตเป็นผู้สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข มีตเป็นที่ปรึกษา มีตอยู่เคียงข้างเราเสมอ และที่สำคัญที่สุด มีตเป็นแม่คนที่สองของพวกเราครับ ถึงแม้จะมีบางครั้ง ที่ผมอาจจะทำให้มีเสียใจ ผมไม่มีข้อแก้ตัวครับ นอกจากคำขอโทษ ต่อจากนี้ไปผมจะทำทุกวันให้ดีที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ ผมขอโทษ และขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่มีทำให้ผม ผมรักมีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชิสนุพงศ์บเนตรพลกังครับ เป็นตัวแทนของ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7ครับ ผมก็อยู่โรงเรียนนี้มานานแล้วนะครับ ก็ มีความในใจอยากจะบอกให้คุณครูและ น้องๆทุกคนได้รู้ครับ สิ่งแรกที่ผมประทับใจ ก็คือมีสถาบันที่ดีครับ และโรงเรียนที่ดี ขอโทษใน สิ่งที่ผมเคยทำผิดในเรื่องต่างๆมากมายครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และสุดท้ายนี้ก็ อยากจะบอกว่า รักโรงเรียนและคุณครูทุกคนมากครับ
สำหรับผมมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะได้มาเจอเพื่อนๆที่ดีๆ เจอคุณครูที่น่ารัก แล้วคุณครูเนี่ย ในความคิดของเด็กม.6 ที่อยู่มาจน ปีสุดท้ายแล้วนะ คุณครูมาลีเป็นคุณครูที่เอาใจใส่นักเรียนดีมาก เพื่อนๆและน้องๆเคยสังเกตไหมว่าแบบ หัวก็หัวเราอ่ะ จะดูด่าจู้จี้ไปทำไม คืออาชีพครูมันไม่เหมือนตำรวจนะที่ตำรวจเขาจะต้อง คอยจับคนผิดระเบียบให้ได้เยอะๆแล้วเอาไปส่งให้นายจะได้เลื่อนขั้นเร็ว แต่ที่ครูก็ทำคือทำเพราะเขาอยากให้เราได้ดี อยากให้เรามีระเบียบวินัย แต่ ในลึกๆแล้วคนเราก็ต้องคิดแล้วว่า โลกนี้มันมีกฎมากไปไง ลองคิดดูสิ เราพลาดโอกาสและความสุขมากมายขนาดไหน เพราะแค่กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง เหมือนอย่างวันนี้ที่เขาให้เราตัดผมมา ลึกๆอ่ะในใจผู้ชายนะเขา ไม่อยากตัดหรอก แต่ก็ต้องตัดเพราะว่า กลัวเขาจะว่าอะไร แต่ถ้าเกิดมองอีกแง่หนึ่งก็คือมันทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเราทำตามกฎระเบียบของสังคมนั้นๆ สุดท้ายในวันครูก็จะขอให้ทุกคนทำตามระเบียบของโรงเรียน ได้ไม่เยอะก็ขอให้ได้มากที่สุดแล้วกัน เพื่อคุณครูก็จะได้ไม่เหนื่อยในวันครู
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
อยู่มา 5 ปีกว่าแล้วครับผม
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
ครับเราคิดว่าจะอยู่อีกนานไหมครับ
ก็แล้วแต่โอกาส
แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ว่าอะไรวะรักครูมากครับ ผมรักครูมาก ครูประจำชั้น มิตรกมลวัน
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
มิตรครับ
หยิกหัวนมไหมฮะหยิก
เพราะเธอ
หยิกครับ พูดหมดแล้วครับ
เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่ง